คนเรามันมีวันสิ้นสุด คนเรามันมีวันเขาเรียกอะไรวันจุดจบอะวันอิ่ม คนเรามันมีวัน สิ้นสุดวันที่จบ มันก็ต้องเดินทางใครทางมันใช่ไหมก็คือแยกทางก็คือตื่นขึ้นมานี่มาดูโทรศัพท์นี่ไม่ได้ทำอะไร ขอแต่เงินไม่ได้ทำมาหากินอะไรพี่น้อง สบายดีบ่เฮ็ดงานหนักบ่ มื้อใดสิกลับมาเที่ยวเมืองไทย ไม่เคยถามเลยค่ะพี่น้อง ไม่เคย
มาค่ะพี่น้องผัดกะเพรา เครื่องแกงปักใต้ ไข่ดาวจ้าพี่น้อง เมนูง่ายๆจ้า วันนี้ไม่มีอะไรเนาะค่ะเนาะเป็นวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ประเทศเดนมาร์กอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ มาจ้า
ผักเราก็ไม่มีแตงก็ไม่ได้มีค่ะ อากาศเดนมาร์กแย่มาก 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 ทั้งลมทั้งฝน ปลูกผัก ผักปลิวว่อนเลยข้างนอก ไม่ได้เอา เพราะว่าเราไม่ได้มีบ้านหลังเล็กให้เขาเนาะ โอ้โห มากินพี่น้อง พูดถึงเรื่องเมืองไทยเนาะ ตื่นขึ้นมานี่มาดูโทรศัพท์นี่ไม่ได้ทำอะไร ขอแต่เงินไม่ได้ทำมาหากินอะไรพี่น้อง เขาเรียกอะไร ตื่นขึ้นมานี่แบบ คิดว่าเราเป็นตู้ ATM หรือเปล่าไม่รู้ อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากกินนั่น อยากกินนี่เนาะ ชีวิตคนอยู่เมืองไทย แต่ไม่เคยถามว่า สบายดีบ่เฮ็ดงานหนักบ่ มื้อใดสิกลับมาเที่ยวเมืองไทย ไม่เคยถามเลยค่ะพี่น้อง ไม่เคยถาม มีแต่ถามว่า มีเงินบ่ ยืมเงินใช้แหน่ ขอเงินใช้แหน่ เดี๋ยวสิจ่ายดอก เดี๋ยวสิให้ดอก ไม่เคยบ่เคยถามว่าเจ้าอยู่ดีสำบายบ่เจ้ากินข้าวกับหยัง นี่แหละ เข้าใจแล้วที่เขาไม่ไปเมืองไทย9 ปี 10 ปี เข้าใจมาก เข้าใจมากๆ เข้าใจเลยทำไมเขาไม่ไปเมืองไทย คนน่ะ เขาเบื่อญาติพี่น้องแบบนี้แหละพี่น้อง อร่อย เครื่องแกงใต้ เผ็ดได้ใจ แถมยังใส่พริกนี่อีก ไข่ดาวเยิ้มๆ มีเพื่อนหลายคน บางคนเขาไม่กลับเลยนะ7 ปีเขาก็ไม่กลับเขาเบื่อญาติพี่น้องเขาตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมานี่แบบ ตอนดึกดึกดื่นดื่นอ่ะไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนนะ ดึกดึกดื่นก็โทรมาจากเมืองไทยอ่ะ โทรมาขอเงินลูก เห็นใจเขาบ้างเถอะ เขาส่งเดือนหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่รู้ไหมเอาไปทำอะไร ซื้อกินอ่ะซื้อยังไงก็ซื้อไม่หมด เอาไปเล่นนี่เด้ ซื้อน่ะ ซื้อยังไงก็กินไม่หมดเหมือนเราอ่ะซื้อนี่ก็ ขนาดเราอ่ะ ซื้อเนื้อโลหนึ่ง ยังไงก็กินไม่หมด นอกจากว่า จะทำตัวแบบ ไม่กินข้าวบ้านออกไปกินข้าวห้างเงี้ยใช่ แล้วพ่อแม่ที่เนี่ยไม่คิดเหรอว่าทำงานเหนื่อย เนาะ อันนี้เราพูดถึงในภาพรวมไง คือเพื่อนเนาะที่ทำงานก็บ่นให้ฟังนู่นนี่นั่น เงินเดือนเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ เพราะส่งบ้านหมด ผักสวนพี่สาว อร่อย นานๆกินครั้งหนึ่ง พริกเครื่องแกงใต้นี่มันสุดยอดอะ เผ็ดพริกไทยเนาะ อร่อย เดี๋ยวกินเสร็จจะลงไปซื้อมันฝรั่ง โชคดีที่ว่าเราอยู่ใกล้เนาะ เดินไป2 นาทีก็ถึงทุกอย่าง โชคดีอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยได้ซื้อของมาเก็บใส่ตู้เย็นไว้หรอกแบบส่วนมากถ้าขาดเหลืออะไรก็ลงไปซื้อ ซื้ออยู่เป็นบางอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าขาดเหลืออะไรก็ ลงไปเอาเลยอย่างเงี้ยไม่ค่อยซื้อของ ตุนเนาะ พวกของสดอ่ะ อ๋อ ตอนนี้เศรษฐกิจเดนมาร์กก็ ไม่ต่างจากไทยหรอกค่ะ ปลดพนักงานก็เยอะ ช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจทั่วโลก ถ้าตกงานรอบนี้ก็คือจะได้ ยังไม่หางานทำจะพักผ่อน เหนื่อย อยากพักทำงานมา 20 ปีไม่เคยได้พักผ่อนเลย กินไปคุยไปเนาะพี่น้องนี่แหละค่ะ ฝากด้วยค่ะ สงสารลูกเต้าบ้างเด้อใครๆก็พ่อแม่ใครก็เนาะ พ่อแม่ใครไม่ใช้เงินก็ดีไปเนาะ เป็นญาติพี่น้องเป็นใครก็ช่างเนาะ คอยกระโดดมาแล้วค่ะพี่น้อง ให้จนเคยตัว อร่อย กะเพรากับโทษ กะเพราไข่ดาว นี่มันของคู่กันจริงๆเนาะ อร่อยอร่อย อร่อยมาก ไม่กล้ากินมันเผ็ด ลมแรงมาก ดูค่ะ คำนี้ ดูค่ะ ไม่รู้หิวหรืออะไรเด้อ เครื่องแกงใต้อย่าใส่เสื้อสีขาวนะ ถ้าโดนเสื้อนี่ออกยากมาก เพราะว่าขมิ้นเนาะ เพราะว่าเครื่องแกงเขาจะมีเครื่องเทศเยอะ อร่อย ครั้งแรกกินหมดจาน โอเคค่ะพี่น้อง อิ่ม เมาท์มอยเนาะ ทำงานกลับบ้านนอนทำกับข้าวกิน มันไม่ใช่ชีวิตเหมือนเมืองไทย เมืองไทยนี่ออกไปเดินไปไหนก็ได้ ซื้อกับข้าวข้างทาง อยู่นี่ก็มีค่ะ ร้านพิซซ่า เรากินทุกวันไม่ได้ไง มันไม่ใช่อาหารบ้านเราเนาะ แล้วก็ ถ้าอยากกินอาหารบ้านเราก็ เพราะว่ามันซื้อกันไม่ได้ ซื้อไม่ได้ค่ะ เป็นอาหารแบบนี้ซื้อไม่ได้ ซื้อได้พิซซ่า ซูชิ อาหารกับบับอย่างเงี้ย ซื้อได้ค่ะ ไปซื้อที่ไหนก็ได้ เพราะร้านค้าเต็มหมดเลยตรงนี้ เราไม่อยากกิน เราอยากกินอาหารบ้านๆ นี่แหละค่ะ ถึงมาบอกว่าชีวิตอยู่เมืองนอก เรามีหน้าที่อย่างนี้แหละค่ะ ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน แม่บ้านเต็มตัวจริงๆค่ะ อยู่ต่างประเทศเนาะ ทุกคนแม่บ้านเต็มตัวยอมรับค่ะ ทั้งทำงานกลับมาทำกับข้าวนู่นนี่นั่น นี่แหละฝากถึงคนเมืองไทยด้วย เห็นใจคนอยู่ต่างประเทศบ้างเนาะ เห็นใจ ไม่ใช่ตู้ ATM เมียฝรั่งไม่ใช่ตู้ ATM หรือว่าเมียฝรั่งไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคิดอยากโทรมากดตอนไหนก็ได้ ต้องเข้าใจลูกๆบ้าง ต้องเข้าใจทุกคนบ้าง แค่ถามสารทุกข์สุขดิบเขาก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง โอเค บางครอบครัวเขาก็ดีแต่ส่วนมากเลยอะอยากได้เนาะ มีแต่อยากได้ จะเอาอย่างเดียว ไม่ได้เคยถามว่าลูกน่ะทำอะไรบ้าง อยู่กับฝรั่งเป็นยังไงบ้าง เขาทำอะไรบ้าง โน่นนี่นั่น ไม่เคย บางคนนี่ไม่เคยถามลูกเลย จนบางคนนี่ 7 ปีที่รู้จักเขาไม่เคย แกไม่เคยกลับบ้านเลย เขาเบื่อ คนเรามันมีวันสิ้นสุด คนเรามันมีวันเขาเรียกอะไรวันจุดจบอะวันอิ่ม คนเรามันมีวันสิ้นสุด วันที่จบ มันก็ต้องเดินทางใครทางมันใช่ไหมก็คือแยกทางก็คือไม่ติดต่อไม่อะไรเลย นี่แหละค่ะ ความเบื่อหน่าย โอเคค่ะพี่น้อง เมาส์มอยไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ